ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำคู่มือการฝึกปฏิบัติวิชาชีพ เพื่อจิตวิทยาและความเป็นครู ในส่วนของบทนำ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนแรกให้นักศึกษากรอกข้อมูลส่วนตัว พร้อมติดภาพถ่าย กรอกชื่ออาจารย์ผู้สอนทั้งสองรายวิชา ข้อมูลครูพี่เลี้ยง ในส่วนนี้เป็นคำนำนะคะ สารบัญค่ะ เนื้อหาในเล่มคู่มือฉบับนี้ จะมีเนื้อหาประกอบด้วยสามส่วน บทนำ แบบบันทึก แบบประเมินผลการปฏิบัติงานค่ะ คำอธิบายรายวิชา คำอธิบายรายวิชาจะบอกถึงเนื้อหาและการเรียนการสอนในรายวิชานี้ค่ะ จุดประสงค์ของการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน เพื่อให้นักศึกษาเรียนรู้และสรุปบทบาทหน้าที่ของครูผู้สอนและครูประจำชั้น สรุปคุณลักษณะของครูในสถานศึกษา นักศึกษาเรียนรู้และสรุปบริบทชุมชนของสถานศึกษา ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ผู้เรียนเป็นรายบุคคลด้วยการศึกษารายกรณี Case Study และรายงานผลการศึกษาอย่างเป็นระบบ นักศึกษาสามารถนำเสนอผลการเรียนรู้จากสถานศึกษาในรูปแบบของการร่วมถอดบทเรียนและแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้ กิจกรรมของนักศึกษามีดังนี้ สังเกต สัมภาษณ์ ผู้บริหาร ครูพี่เลี้ยง ครูผู้สอน บุคลากรในโรงเรียน เก็บรวบรวมข้อมูล มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ และนำเสนอผลการเรียนรู้ค่ะ แนวปฏิบัติของนักศึกษาในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนนะคะ รับการปฐมนิเทศจากฝ่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ศึกษารายละเอียดในคู่มือ พบผู้บริหาร และเริ่มฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนได้เลยค่ะ บทบาทหน้าที่ของฝ่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู คือประสานงานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งสถานศึกษา อาจารย์ผู้สอน และนักศึกษา จัดทำคู่มือฉบับนี้ จัดกิจกรรมให้แก่นักศึกษา ได้แก่การเตรียมความพร้อมก่อนออกฝึกปฏิบัติ และการสัมมนาหลังจากฝึกปฏิบัติ บทบาทหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ดำเนินการจัดปฐมนิเทศให้แก่นักศึกษาเมื่อไปถึงโรงเรียน แนะนำครูพี่เลี้ยง ดูแลให้คำปรึกษา และประเมินผล คุณสมบัติและบทบาทหน้าที่ของครูพี่เลี้ยง มีวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรี มีประสบการณ์การสอนไม่น้อยกว่า สาม ปี มีคุณลักษณะและเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับความเป็นครู ครูพี่เลี้ยงจะทำหน้าที่ดูแลให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำช่วยเหลือในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพแก่นักศึกษา รวมทั้งประเมินผลการปฏิบัติงานของนักศึกษาค่ะ การประเมินผล มีหลักเกณฑ์การประเมินผลเป็น แปด ระดับ ได้แก่ A B บวก B C บวก C B บวก D และ E ซึ่งแต่ละระดับก็จะมีช่วงคะแนนต่างๆ นักศึกษาจะต้องผ่านเกณฑ์การประเมินการเรียนในรายวิชานี้ไม่ต่ำกว่า C นะคะ แนวการแนวประเมินผล ประเมินจากระยะเวลาในการปฏิบัติของนักศึกษา ประเมินจากการฝึกปฏิบัติผ่านชิ้นงานรายงานต่างๆ แบบบันทึกต่างๆ ประเมินการนำเสนอผลการเรียนรู้ในสถานศึกษา และประเมินโดยครูพี่เลี้ยงและผู้อำนวยการสถานศึกษา สัดส่วนของการประเมินค่ะ การประเมินจะประเมินจากแบบบันทึกต่างๆ โดยแบบบันทึกแต่ละแบบจะมีคะแนนอยู่ที่ สิบ คะแนน ยกเว้นแบบบันทึกการศึกษารายกรณี Case Study สิบห้า คะแนน แบบประเมินต่างๆจากโรงเรียน แบบประเมินละ สิบ คะแนน และการนำเสนอผลการเรียนรู้จากสถานศึกษา สิบห้า คะแนน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ แบบบันทึกต่างๆมีอยู่ในเล่มคู่มือเล่มนี้แล้ว นักศึกษาสามารถศึกษาและบันทึกลงในเล่มคู่มือได้เลยค่ะ ในส่วนของแบบประเมินผลการปฏิบัติงานในสถานศึกษา มีอยู่ในภาคผนวก และจะใส่ซองปิดผนึกให้แก่โรงเรียนทำหน้าที่ประเมินนะคะ ตัวอย่างแบบประเมินผลการปฏิบัติงานในสถานศึกษา จะมีรายการการประเมิน สิบ รายการ ซึ่งรายการประเมินดังกล่าว ผู้บริหารสถานศึกษาและครูพี่เลี้ยงจะเป็นผู้ประเมินค่ะ เช่น แต่งกายเหมาะสม กิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย ตรงต่อเวลา เป็นต้น ตารางแผนการเรียนรู้ในโรงเรียน นักศึกษาจะต้องลงไปฝึกปฏิบัติในสถานศึกษาเป็นระยะเวลา แปด วัน จำนวน สี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ซึ่งระยะเวลา แปด วันดังกล่าว วันแรกและวันสุดท้าย นักศึกษาจะต้องมอบและรับแบบประเมินผลการปฏิบัติงานในสถานศึกษา และทุกๆวันนักศึกษาจะต้องบันทึกด้วยแบบบันทึกประจำวันนะคะ ส่วนวันอื่นๆนั้นให้นักศึกษาศึกษาตารางแผนการเรียนรู้เหล่านี้เป็นแนวทางในการปฏิบัตินะคะ เพื่อให้นักศึกษาจะได้บันทึกและเรียนรู้ได้ครบถ้วนทุกประเด็นที่ได้รับมอบหมายค่ะ ในการปฏิบัติงานที่โรงเรียนนะคะ นักศึกษาควรไปถึงโรงเรียนก่อนเวลา เจ็ดโมงสามสิบนาที และออกจากโรงเรียนเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ การฝึกปฏิบัติวิชาชีพในครั้งนี้อาจจะมีนักศึกษาจากหลากหลายสาขา ขอให้นักศึกษาได้ทำความรู้จัก พูดคุยแลกเปลี่ยน และมีความรักความสามัคคีระหว่างกัน ตลอดระยะเวลาของการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนนะคะ ในส่วนของการแนะนำคู่มือการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนในส่วนของบทนำก็จบลงเพียงแค่นี้ ในส่วนของรายละเอียดแบบบันทึกต่างๆและข้อมูลส่วนอื่นๆ ขอให้นักศึกษาติดตามต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ